หมูกระทะ พอแล้วแล้ว ไม่ได้เลย
เอาปลาไหม เอาปลาไหม อันนี้สามสัตว์
เก็บไม่เก็บ
287เอาผักน้ำจิ้มเพิ่มบ่ค่ะ
500
เอาเห็ดถุงเอาวุ้นเส้นกี่ถุงถุงเดียวพอเนาะเอาวุ้นเส้นถุงนึง
102ฟองครับ เอาอีกถุงหนึง
เอาวุ้นเส้นสองเลยเอาวุ้นเส้นสอง แล้วก็ น้ำจิ้มเป็ดอันนี้มาเป็ดอันนึงแล้วก็
นี่ผักต่างหากครับ
382จ้ะ382
กำเอาผักนะ
เอาผักบ่พอ
เอาผักได้ถุงเดียวพอเนาะเอาผักถุงนึง
น้ำจิ้มอ่ะ
เอาแล้ว
ชุดละ100 บาทนะครับ ขายอย่างดีเลยคนอย่างเยอะ
ทอน103 บาท
ลูกค้าอย่างเยอะเลยนะครับ
142ค่ะ
ชุดละกิโลละ100 บาทรอลูกค้าขาหมู เต็มเลยนะครับผม อยู่ที่ อยู่ใน เขตพื้นที่อำเภอลำทะเมนชัยนะครับผมก่อนจะถึง ปั๊มปตท.นะครับผม มุ่งหน้าไปทาง อำเภอชุมพวงนะครับผม เป็นร้าน อะไรนะ ยูเทิร์นชาบูหมูกระทะลำทะเมนชัยนะครับผมกิโลละ100 บาทนะครับผม รับโครงการคนละครึ่งด้วยนะ มาสแกนได้เดี๋ยวพาไปดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ว่ามีอะไรบ้างก็จะมีหมูสามชั้นหมักงาหมูหมัก เนื้อหมักงา เนื้อหมักงาดำนะผม แล้วก็เป็นพวกปลาหมึกในส่วนของปิ้งย่างนะผม ลูกค้ามุงเต็มเลยนะครับ ขายอย่างดีเลย สุดจัดจริงๆเลย ร้านนี้แวะมาอุดหนุนได้ร้านนี้ ขายถูกที่สุดใน อำเภอลำทะเมนชัยนะครับผม ลูกค้าก็จะเยอะๆนิดนึง น้ำจิ้มก็เป็นน้ำจิ้มรสเด็ดนะ จะมีซื้อผักเพิ่มนะครับผม ถุงละ 20 บาท แล้วก็เป็นเห็ดก็ซื้อเพิ่ม วุ้นเส้นก็ซื้อเพิ่มได้นะครับ ขายอย่างดีเลย โดนมุงแล้ว โดนลุมแล้ว หรือว่าจะนั่งทานที่ร้านก็ได้นะครับผม ได้เหมือนกัน แต่ส่วนมากช่วงนี้เป็น โรคระบาดนะครับ ก็ต้องทุกคนก็ต้องซื้อกลับบ้านไปทานที่บ้านนะ เป็นส่วนใหญ่นะผม อันนี้ลูกค้าไปแล้วชุดหนึ่งนะ อันนี้ก็ชุดหนึ่งอีกนะครับผม ก็อย่างเยอะเลย บ่าวนิพลก็เลย แวะเก็บบรรยากาศให้ FC ได้ชมนะผม บ่าวนิพลก็จัดไปแล้ว 3 กิโลนะครับเมื่อกี้ จัดไป 3 กิโลเลยนะ โดนลมครับ เยอะจัด ขายดีมากเพราะว่า กิโลละ 100 บาทเองนะครับผม มีทุกอย่างครับ เนื้อหมู ตามอันนี้เลย ตามร้านหมูกระทะทั่วไปเลย ปลาหมึก กุ้ง มีทุกอย่างเลยนะครับผม ก็จะมีลูกค้าแวะเวียนมาอุดหนุนไม่ขาดสายเลยนะครับ บรรยากาศให้ FC ได้ชมก่อนนะ เส้นทางจะอยู่ ก่อนถึงปั๊มปตท.อำเภอลำทะเมนชัยนะผมมุ่งหน้าไป ชุมพวงครับ ติดถนนเลย แวะมาอุดหนุนได้ครับสำหรับคลิปนี้ก็บ่าวนิพนธ์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube บ่าวนิพนธ์มากินมาเที่ยวด้วยนะบ่าวนิพนธ์ก็มาเก็บบรรยากาศให้ FC ได้ชมนะมีร้านหมูกระทะ กิโลละ 100 บาท ถูกที่สุดในอำเภอลำทะเมนชัยแล้วนะครับผม ต้องที่นี่ที่เดียวนะครับ สุดจัดเลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ